บ้านที่เราพามาวันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยร่มรื่นมากๆ
การวางบ้านลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกห้องเนี่ยสามารถรับลมธรรมชาติได้
ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นใหญ่ขนาดนี้เหมือนกัน
กลางวันเนี่ยออกมานั่งอ่านหนังสือได้ ให้รู้ว่าเฮ้ยเรามาอ่านหนังสือเวลาไหนที่คล้ายๆนาฬิกาแดดบอกเวลาเราว่าอ๋อถึงเวลาที่เราจะไปพักผ่อนแล้วนะ
เรียกว่าอาจารย์มาอยู่ตรงนี้แทบไม่ต้องเปิดบ้านใหญ่ก็ได้ และอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษมากของหลังนี้ก็คือออกแบบมาเป็น universal ก็คือรถเข็นสามารถใช้งานในนี้ได้สะดวกสบายด้วย
ใช่ครับ
จอดแถวตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับพี่แก้ว ครับ ขอบคุณครับพี่แก้ว ยอดมากครับ
โอ้
สุดยอดมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อาจารย์
โบครับ
แก้วสวัสดี
เชิญตรงนี้เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้ต้องมารบกวนดูบ้านอาจารย์หน่อยนะครับ
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ช่วงบ้านสวนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามาที่บ้านของอาจารย์โอนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการออกแบบนะครับของพี่แก้วจาก Eco Architect สวัสดีทั้งสองท่านอีกทีหนึ่งนะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
บ้านที่เราพามาวันนี้เนี่ยเป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยดีกว่าร่มรื่นมากๆพื้นที่ผืนนี้กี่ไร่อาจารย์
ประมาณ4ไร่กว่าๆครับตอนที่บอกคุณแก้วก็คืออยากได้เป็นบ้านสำหรับครอบครัวใหญ่
ครับ
มี5คนพี่น้อง
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลานๆก็อยากได้บ้านที่ตอบโจทย์ของการมาใช้ชีวิตร่วมกันสามารถที่ทำกิจกรรมในครอบครัวได้ก็คือ
ครับ
ห้องนั่งเล่นห้องครัวแล้วก็เป็นพื้นที่ที่สำหรับผมเองก็ทำสวนปลูกต้นไม้แล้วก็สามารถที่จะใช้ต้อนรับแขกถ้าน้องๆไม่มาก็อาจจะมีเพื่อนฝูงแวะเวียนมาบ้างเลย
ครับ ครับ จากโจทย์ที่ให้ไปครับพี่แก้วมีการออกแบบดีไซน์อาคารออกมาเป็นยังไงบ้าง
ก็เริ่มจากมาดูที่ค่อนข้างยาวนะครับคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ
ยาวๆแล้วก็ slope หน้ากับหลังเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะประมาณสัก4 เมตรได้จากถนน
จากหน้านี้ถึงด้านหลังนี่4 เมตรเลยเหรอครับ
ใช่ประมาณ4 เมตรนะแล้วของเดิมจะมีสระน้ำเดิมอยู่
มี
ครับ
นะครับมีบ่อน้ำเดิมอยู่ด้วย
บ่อน้ำเก่า
concept ของออฟฟิศเนี่ยคือบ้านที่หายใจร่วมกับธรรมชาติก็อยากให้บ้านหลังเนี้ยมีความ eco มากๆนะครับ
อืม
เราก็เลยเริ่มจากการวางผังโดยที่พยายามให้อาคารเนี่ยคือตามตะวันออกตะวันตกนั่นแหละมันจะทำให้ทุกห้องเนี่ยสามารถรับลมธรรมชาติได้การวางบ้านลักษณะนี้เนี่ยมันจะสามารถใช้อาคารได้2ด้าน
ครับ
ในด้านที่พระอาทิตย์เขาคล้อยใต้ช่วงอย่างช่วงเดือนนี้
ครับ
เขาคล้อยใต้ธันวาพฤศจิกามกรากุมภาช่วงนี้เขาจะคล้อยใต้เนี่ยเราก็ใช้ชีวิตทิศเหนือระเบียงทิศเหนือก็
ก็จะไม่ร้อน
ไม่ร้อน
จะไม่ร้อนพออีก8 เดือนจะเริ่มคล้อยเหนือแล้วฝั่งมันก็จะเริ่มล่มแล้ว
ครับ
มันจะทำให้บ้านเนี่ยมีการ movement อยู่ทั้งปีมีการใช้งานได้ตลอดทั้งปี
ขออนุญาตนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ โอ้โห พอเดินผ่านโซนตรงนี้คือลม flow ดีมากเลยฮะ
ครับ
คือไม่ว่าอากาศข้างนอกเนี่ยด้วยแดดของเขาใหญ่จะแรงขนาดไหนแต่พออยู่ในร่มอ่ะบ้านอาจารย์คือเย็นสบายมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ อย่างที่คุณแก้วบอกครับบ้านพอตามตะวันปุ๊บ
ครับ เนอะลม flow ดีมากเลยอ่ะ
ลมก็โฟลหายใจร่วมกับธรรมชาติจริงๆครับ
จริงครับทีนี้อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วแหละว่าพออยู่กัน5ครอบครัวอย่างเงี้ยฟังก์ชันที่ต้องการในบ้านหลังนี้อาจารย์ต้องการอะไรบ้างที่ให้กับพี่แก้วไว้
โจทย์อยากให้มีพื้นที่ส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันเยอะๆ ซึ่งกิจกรรมหลักๆเวลาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพี่ๆน้องๆคือ ทานข้าวทำกับข้าว
ครับ
ดูทีวี เล่นเกมหลานๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากได้ห้องครัวที่ใหญ่ transition มาเป็นพื้นที่เตรียมอาหารหรือทำอาหารเป็นไอแลนด์
ครับ
แล้วมาถึงโต๊ะอาหาร
ครับ
แล้วก็มาเชื่อมต่อกับบริเวณที่เป็นนั่งเล่นโดยที่ไม่ต้องมีการแยกส่วน
ให้มันเป็น open plan ไปเลย
ให้มันกลืนกันไปเลย
คือผมก็ไม่ค่อยได้เห็นโซฟาที่มันใหญ่ขนาดนี้เหมือนกันนี่คือความตั้งใจคือโจทย์ของอาจารย์โจทย์ของพี่แก้วเลยยังไงฮะตัวนี้
ก็หลังจากที่บอกจากคุณแก้วว่าพื้นที่นั่งเล่นก็ส่วนใหญ่กิจกรรมก็คือ
อาจารย์พี่แก้ว ครับ
ดูทีวี
ครับ
เล่นเกม
ครับ
เวลาดูทีวีเราก็ไม่ได้นั่งดูคนเดียว และส่วนใหญ่ขนาดของโซฟาปกติ
อืม อยู่กันเยอะ
เราก็นั่งดูเป็นหลัก แต่ในความเป็นจริงคือจะนอนดูแต่นอนแล้วเนี่ยขนาดมันก็ไม่พอดีใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่จะนอนด้วยอาจารย์ใช่ ครับ
เท้าโผล่ความลึกไม่ได้ความสูงไม่ได้ ก็เอาความสูงเฉลี่ยของคนในครอบครัวทั้งหมด 14 คน แล้วก็ดูว่า โซฟาควรจะมีขนาดเท่าไหร่ที่ทุกคนสามารถมาอยู่ตรงนี้ได้
นั่ง
นั่งก็ได้เอนก็ได้นอนก็ได้เบียดกันก็ได้
ตรงนี้เราจะได้เห็นนะคุณผู้ชมว่าตัวไอแลนด์ทำไมถึงกว้างขนาดนี้ทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ครับอาจารย์
ไอแลนด์เนี่ยมันใช้งานอเนกประสงค์ได้ เช่น ครัวเต็มเตาแก๊สถูกใช้งานเต็มที่แล้วจะต้องเตรียมอะไรบางอย่าง
ครับ
เราก็ซ่อนเตาไฟฟ้านี่เอาไว้
อ๋อมีเตาอีกอัน
มีเตาอีกอันหนึ่ง
พอเรามองจินตนาการว่าเอ้ยถ้าคนมารวมกันเยอะๆมาช่วยกันทำกับข้าวเยอะๆเนี่ยครัวมันต้องโปร่งโล่งเพื่อให้คนทำอาหารเนี่ยเขาได้ enjoy กับภูเขาเห็นต้นทุเรียนที่อยู่ด้านหลังนะครับมันก็จะทำให้เรามีความสุขกับการทำอาหารมากขึ้นเอาอะไรที่มันเป็น
ครับ
raw material นี่แหละนะครับใช้งานง่ายๆเลอะก็เลอะไปปล่อยพลังในการทำกับข้าวให้มากขึ้นนะครับผม
ครับ ครับ ขึ้นไปเดินมาก็ได้เห็นวิวภูเขาเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับก็พยายามเจาะให้เห็นวิวทุกจุดที่เท่าที่ทำได้
และได้แสงด้วยเนาะพี่แก้ว
ครับ ครับ
มาถึงชั้น2แล้ว อู้ ตรงนี้ในส่วนของ corridor ตรงนี้ครับมันมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างอะครับพี่แก้ว
จริงๆ corridor ตรงเนี้ยชั้น 2กับชั้นล่างจะเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่วัสดุก็คือชั้นล่างจะเป็นบล็อกช่องลม
สวยจัง ครับ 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 ครับ
นะฮะส่วนชั้น2จะเป็นระแนงไม้เพื่อให้ไม้เนี่ยไหลจากฝ้าลงมาที่ผนังชั้น2ให้มันมีความต่อเนื่องกัน
ครับ
ฟังก์ชันหลักๆก็คือเราต้องการพรางตาให้เกิดความเป็น privacy ของคนที่สัญจรไปมาทางถนนเนี่ยไม่ให้มองเห็นคนข้างในแต่ว่าคนข้างในเนี่ยสามารถสังเกตการได้นะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นพื้นที่ที่ระบายอากาศนะครับเพื่อให้ระบายอากาศจากห้องนอนเนี่ยสมมติว่าเราปิดห้องประตูอยู่เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ ครับ
เราสามารถเปิดบานเกล็ด
อ๋อบางเกล็ดขยับได้
ใช่ขยับได้นะฮะ
ขยับได้
อ๋อก็คือเปิดช่องลม
จากข้างใน
ลมก็จะวิ่งกรู
วิ่ง
ไปมาได้ แล้วก็ detail อีกตัวหนึงก็คือเวลาที่เราเป็น semi outdoor นะฮะมันก็จะมีโอกาสที่ฝนสาดได้
ครับ
ฝนตก
นะฮะเราก็เลยทำ
ครับ
gutter
อ๋อรางตรงนี้
ใช่ทำ
ล่าง
gutter ดักน้ำไว้ เพราะว่า
ครับ
สมมุติว่าถ้ามีละอองน้ำเข้ามาก็เขาก็สามารถระบายด้วยวิธีธรรมชาติได้
ครับ ระบายออกไปได้ โหข้างบนนี่ลมยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับอาจารย์พี่แก้ว
ใช่ครับไม่มีอะไรบังเลยครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับฟังก์ชันมันคือยังไงอะพี่แก้ว
พื้นที่ตรงนี้ได้มาฟรีๆ เพราะมันเป็นหลังคาของห้องครัวกับซักล้าง เราก็เลย create ให้เป็นระเบียงไว้ชมดาวดีกว่า เพราะว่าช่วงกลางคืนจะมืดมาก แล้วก็ดาวจะสวยมากเลย เราก็เลย create ให้เป็นพื้นที่แบบ multifunction หน่อย
ครับ
กลางวันเนี่ยออกมานั่งอ่านหนังสือได้ ให้รู้ว่าเฮ้ยเรามาอ่านหนังสือเวลาไหน มีวงกลมที่คล้ายๆนาฬิกาแดดตัวเนี้ย
ครับ
บอกเวลาเราว่าอ๋อถึงเวลาที่เราจะไปพักผ่อนแล้วนะอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พอช่วงกลางคืนก็ คนที่อยู่ห้องข้างบนก็ ค่ำๆหรือดูบอลเสร็จเนี่ยก็ออกมา enjoy มองดวงดาวบนท้องฟ้าได้นะครับทำให้คนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมที่อยู่ภายนอกเนี่ยได้ทั้งกลางวันกลางคืน
แล้วมันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติขนาดเนี้ยพวกนกอะครับเขาไม่มาเกาะมาอึมาอะไรกันบ้างเพราะที่บ้านผมนี่คือปัญหาใหญ่เลยครับ
ปรึกษาคุณแก้วครับวันที่มาดูบ้าน
ครับ
คุณแก้วก็บอกว่า ลองเอาสปอตไลท์ส่
ส่องตามจุดคานต่างๆที่เขาจะยืนได้อย่างเงี้ยใช่
องตามจุดที่
ใช่
ไหมครับ
เขาเกาะตรงไหนก็คือส่องตรงนั้นนะ
ใช่
นี่เลยสปอตไลท์เลยจัดไว้ตรงจุดนี้
โซลาร์เซลล์ด้วยแล้วก็พอพระอาทิตย์โพเพลปุ๊บตรงนี้มืดก่อนจุดอื่นก็ส่องที่คานได้ผลครับแทบจะไม่มา
มืดปุ๊บ ส่องปุ๊บก็คือไม่มาเกาะพอมันสว่างมันก็นอนยาก
มันสว่างนกก็ไม่มาเลยครับ
ทีนี้ต้องขออนุญาตไปบ้านพักส่วนตัวของอาจารย์หน่อยนะฮะ
บ้านหลังเล็กที่ดีไซน์ไว้สำหรับอยู่ประจำ
ซึ่งหลังนี้ดีไซน์พร้อมกับหลังใหญ่อยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านหลังน้อยอีกหนึ่งหลังนะครับซึ่งแยกมาจากตัวอาคารใหญ่
ใช่
บ้านหลังนี้ก็คือเป็นเหมือนกับบ้านส่วนตัวของอาจารย์
ครับบ้านหลังนี้ดีไซน์มาให้มันได้บรรยากาศเหมือนบ้านเล็กในป่าใหญ่แยกออกจากบ้านแต่ไม่แยกขาด
อืม
แต่ว่า stand alone ได้ก็มีเหมือนบ้าน หลังเล็กพวก small house
ครับ
หนึ่งหลังที่ควรจะต้องมีห้องนอน ห้องนั่งเล่น ครัว ห้องน้ำ
ครบ
ใช่
เรียกว่าอาจารย์มาอยู่ตรงนี้แทบไม่ต้องเปิดบ้านใหญ่ก็ได้
ไม่ต้องเปิดเลยจริงๆแล้วเนี่ยบ้านหลังใหญ่เนี่ยแทบจะไม่ได้เปิดเลยก่อนหน้าที่บ้านมันจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยบ้านหลังเนี้ยตอบโจทย์ทุกสิ่งอย่างทำครัวทำกับข้าว
ใช้ชีวิตในนี้ได้เลย ครับ
ดูทีวีนอนทำงาน
เพราะฉะนั้นที่นี่มันต้องตอบโจทย์ทุกอย่างมีทุกอย่างครบ
ตอบโจทย์เลย แล้วก็ประหยัดด้วยครับเพราะถ้าเราต้องไปเปิดบ้านหลังใหญ่ด้วยกันอยู่คนเดียวมันก็ไม่ eco ละ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าโจทย์ที่เราให้บอกว่าบ้านหลังนั้นสองหลังนี้บวกกันคือตอบโจทย์5ครอบครัว
ครับขอไปดูห้องนอนหน่อยนะครับอาจารย์
เชิญเลยครับ
ก็เป็นห้องนอนที่วิวแบบ สุดๆนะฮะตื่นมามองเห็นหุบเขาธรรมชาติล้อมรอบไปหมดเลยในส่วนห้องนอนอาจารย์อยากจะให้มีอะไรบ้างฟังก์ชันตรงนี้
ครับ จริงห้องนอนไม่อยากให้มีอะไรเลยนอกจากเตียงแล้วก็ที่นอนเราอยากให้มันมินิมอลที่สุด
ครับ
eco ที่สุดก็เพราะว่าส่วนที่สำคัญที่สุดคือที่นอนไม่ใช่เตียงใช่ไหมครับให้มันมีพื้นที่ที่เราตื่นมาแล้วก็ดูวิวดูหมอก
ครับ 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 และอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษมากของหลังนี้ก็คือออกแบบมาเป็น universal ก็คือรถเข็นสามารถใช้งานในนี้ได้สะดวกสบายด้วย
ใช่
ใช่ครับ
แต่จริงๆคุณผู้ชมไม่ใช่แค่สวยแค่ตัวบ้านนะ ตัวสวนของอาจารย์ก็น่าสนใจมาก เพราะอาจารย์ปลูกเองหมดเลย ทั้งไม้ดอกพืชพันธุ์ที่สามารถทานได้
ในส่วน ครับส่วนครัว
ผมไม่ได้เดินสวนมาเป็นปีแล้วอาจารย์ อาจารย์พาผมไปเดินสวนหน่อยได้ไหมฮะวันนี้
ถ้าคุณโบจะเดินผมก็พาเดินได้แน่นอนเลยครับ
ไหนๆมาบ้านแล้วเราลุยสวนด้วยเลย
ด้วยความยินดีครับ
แต่เดี๋ยวให้พี่แก้วเดี๋ยวไปนั่งพักรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
ได้เลยครับ
ให้อาจารย์พาไปดูสวนหน่อย
ครับผมได้เลยครับ
ไปคุณผู้ชมกันเราไปดูสวนพิเศษพิเศษที่อาจารย์จัดเองกันครับ ไปครับอาจารย์ คุณผู้ชมครับ ชมบ้านและสวนทีวีจบแล้วเนี่ยสามารถชมย้อนหลังช่วงต่างๆของรายการของเราได้นะครับ เข้าไปใน YouTube เลยพิมพ์บ้านและสวน Official แล้วอย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งติดตามบ้านและสวนทีวีกันด้วยนะครับ
มาไบเทคเที่ยว 2 งาน บ้านและสวนแฟร์ งานแฟร์แรกของปี จัดใหญ่ จัดเต็มครบทุกโซนกว่า 2,000 บูธเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้าน ต้นไม้ของแต่งสวน art and craft วัสดุก่อสร้าง รับสร้างบ้าน และ pet zone สินค้าสัตว์เลี้ยง อมรินทร์ Baby and Kids Fair รถหนักรับซัมเมอร์ สินค้าเพื่อแม่ลูก 9 วันจัดเต็ม รถเข็น car seat ข้อกั้น เสื้อผ้าของใช้ลดสุดคุ้ม พบกันวันที่ 22-30 มีนาคมนี้ มาไบเทคเที่ยว 2 งาน
มีอยู่ที่หนึ่ง